สวัสดีครับวันนี้พบกับผมจ่องบ่าวฟรีสไตล์อย่างเช่นครับ มือเข้าใจม่อง นะครับ ไปดูมาชมกันครับ
ว่าสิได้ปลาบ่ มันต้องได้ละเอ้า
เป็นหยังเสียงคือสองตลอด
ฮะ
เป็นหยังคือมีเสียงสองตลอด
มันเป็น character
อาบน้ำมาหนึ่งหัน
ไปไป บ่ต้องอาบลงไปเลย ลงเลยลงเลย นี่ละ
เอาเท่ากันลงไปเหรอ
ก็สิให้ท่านผู้ชมเบิ่งไกลๆ
อืม อืมอืมอืมเอาผม
เอา นี่แหละครับ มันต้องมีตัวติดแทะเอา
ลองลุกไปลุงเดี๋ยวหวานน้ำไปเอากัน
แบบนิ่งๆต้องนิ่งๆโหดๆ แค่แค่เบาๆได้นี่
พอปลาลุ่นน้ำบ่
เอาปลานิ่น้ำเอาเบิด
เอาพวกน้ำมันแล้วก็หวายไปเอากินร่อนกัน หวายไปเอากินร่อนกัน
ระวังไปที่ละ ไป
โอ้ยปลาออกเบิดแล้ว
ที่ออกได้จังไหน ก็เอาแกนว่านตั้งเทิงนั่น
มาเอาอยู่บ่
มึงจับยังไงมึงก็ จับจับที่บ่อนั่นนั่นเห็นบ่อมูมันอยู่นั่น มึงสิเอาทั้งนี้ไปพุ่นบ่
พุ่นเด้อันที่ว่ามัดไว้อยู่เทิงๆนั่น
ได้ว่าเบิดนี่นี่
ดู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 
โอ้โห ตัวใหญ่ไหมเอาคือบ่เอาทั้งพุ่นมา
เอาอย่าง
เอามาทั้งผีได้ไหม
นั่นเด้ข้างอยู่เทิงๆนั่น
มึงสิโค้งทั้งนี้ไปพุ่นบ่
เออ
เออมา
แล้วคอยไปโป้งเครื่องบ่
เออเดี๋ยวกูสิย่างไปพุ่นไปรอพุ่น
โอ้ออก ตัวนี้คือมึนบ่
มันบ่ออกมันจ่อได้ที่ไหน
ได้หลายบ่
มันต่ำก็สิบโล
มองลึกบ่
นะ
มองเงาบ่
เงาอยู่
บ่เหลือบ่ดุก
ได้หลายแฮงครับท่านผู้ชม
น้องน่ารักเกินไปหรือเปล่า
ติดปลานิ่นเป็นสาวสาวสาว ไหนวะ จับ ตาม
กู้ขึ้นไปเลยบ่
ตามปองมัน
เออนี่ใครหำกู
บอกแล้ว เอาละครับพี่น้องนี่ครับต่อพี่ตายไปแล้วตาพี่ตายไว้ไหน
อ๋อมันหมานด้วยครับมันนี่ อยู่กับผมคือเก่าหากิน แบบง่ายๆหากินแบบง่ายๆ
หากินแบบชาวพี่ตายเหรอ
ใช่ล่ะ
เอาดีๆเอาดีๆเลย
ก็เอาขึ้นทำไม เฮ็ดหยังอะ
เดี๋ยว ของนั้นครับ
ถนัดป่ะล่ะ
เฮ้ยติดเป็นราวๆเลยครับเอ้ย
มาแล้วหนึ่งตัวสองตัว
ปลาบึกบ่อยู่น่ะ
ปลาบึกบ่มี
แมนปลาบึก
ติดอยู่บ่
ติดกระบอกมามันติดเนาะ
แม่นปลาบึกนี่
ไงแห้ง
ไอ้ยายสาก็อยากปลาละตาย
เอาละพี่น้อง พูนเด้อเราไปเบิ่งฟังพูนพูนเดี๋ยวตามไป
เอาบ่เอามาฟังพี่บ่
เบิ่งฟังพูนเลยครับ
แต่สิบ่มาฟังพี่บ่
เอามาอยู่ก็เอาไปสิ้นสุดมันหมูมันก่อน เอาละพี่น้องมารอลุ้นชมต่อฟรีตายนะครับ กบกบอันนี้กบ กบบ่ยังละเหลืออยู่สี่ห้าตัว เห็นเลยมันมุดน้ำ
บัว อุปกรณ์บ่ค่อยติดดอก
เอาละ รอลุ้นกันต่อครับพี่น้องตาย
ครับ
ทักทายท่านผู้ชมนี่ ลายแหงหนักบ่
หนักหนัก
<laughs>
โคตรหนักเลยครับท่านผู้ชมเลย เออ ตอนนี้ ปวดปวดปวดแขนครับท่านผู้ชม มันหนักมันหนัก
ไกลแล้วพี่น้องไกลแล้วครับไกลถึงนาทีระทึกใจแล้วครับ ไกลถึงนาทีระทึกใจแล้วครับพี่น้อง
กดกดใหม่นะครับบาวี่ตาย
ไกลแล้วครับพี่น้องโอเคโอเคเดี๋ยว รอเบิ้งเชิงเลยเนาะ
เนี่ย
เอา
ครับ
ไปเอาไปเอาเอานี่ไปปล่อยขึ้นครับ
เดี๋ยวผมไปปล่อยก่อนครับ
มัน มันมาทันไง รอให้มันใหญ่ก่อน เฮ้ย
เร็วๆมันสิตาย
มันบ่ตายดอกนี่อู้หลายอยู่นี่ สิบยี่สิบโตหมดแล้วนี่ ต่อฟรีตายปลดเลย
คุณได้ยังไงล่ะ ของแล้ว
ใช่เลยเอาครับพี่น้องติดอีกแล้วครับนี่ นี่ครับ ปลาอย่างนะต่อฟรีตาย
ปลาปึง
ปลาปึงครับเขาเอิ้นปลาปึง นี่ครับ ใส่อีกรอบหนึ่งครับ นี่ครับพี่น้อง โบ๊ะบะโบ๊ะบะอยู่นี่ครับ เดี๋ยว สิมัดยามอีกรอบนึงนะครับพี่น้อง รอรุ่นรอชมกันเลยครับ อันนี้ละเอาไปขายด้วยครับ สะเลี้ยงปลา ทีมงานบ่าวฟรีสไตล์ครับนี่พูนเง่าไปหอดพูนครับ เดี๋ยวสีท้ายเบิ้งนะครับตอนยามอีกรอบนึงเดี๋ยวไปเอาเรือกันครับพี่น้องนี่ครับเรือต่อฟรีตายครับนี่ เตรียมโตเลยครับ เตรียมโตไปกู้ม่องนะครับ รอบสองครับกู้ม่องรอบสอง รอรุ่นรอชมเลยครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ไม่ยามแล้วครับรอบสองนี่ นี่ครับพี่น้องในปลานี่ครับ นี่ ปลาบึกครับปลาบึกที่มันมาทันใหญ่ครับนี่ สองโถครับนี่ โอ้ กำลังสิใหญ่แล้วครับพวกปลานิ่นครับนี่ ปลานิ่น แล้วก็นี่ ปลาเข็งใหญ่ครับนี่ โอ้ โคตรใหญ่เลยว่ะปลาเข็งตัวนี้ นี่พี่น้องปลาเข็ง ปลานิ่น ปลานิ่นนี่ได้ปลานี่แล้วพี่น้องโอ้ ปลาบึกเดี๋ยวผมจะเอาออกมาให้เบิ้งนะครับ นี่ครับพี่น้อง อู้ นี่ครับ นี่ครับโอ้ใหญ่ครับ นี่อีกครับ ปลาเข็ง ปลาเข็งใหญ่เลยครับแล้วก็ปลานิ่นอีกสองตัวครับปลาดุกตัวหนึ่ง ได้ลายอยู่พี่น้องนี่ นี่ครับ ปลาบึกข้างอื่นปลาบึกครับ ได้สามตัวครับปลาบึก เอาละพี่น้อง ก่อนจะนี้จากคลิปผมไปนี่ก็ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ และกดแชร์ให้พวกผมด้วยนะครับทีมงานบ่าวฟรีสไตล์ ขอบคุณครับที่รับชม ไม่ยามผู้เดียวครับพี่น้อง ต่อฟรีตายเพิ่นอาบน้ำแล้วครับไปเบิ้งไม่ไงไม่ไงบ่สบายครับ เอาละครับสวัสดีครับ